ลมหายใจมันแปลกไป ตั้งแต่ก้าวเท้าขึ้นรถ กลิ่นดินปนใบไม้แห้งลอยเข้ามาในจมูก ทั้งที่ปิดกระจกสนิท อากาศเย็นยะเยือก มันไม่ใช่เย็นแบบสบายตัว แต่มันเย็นแบบที่ขนลุกซู่ เหงื่อเริ่มซึมตามไรผม ทั้งที่เพิ่งออกจากบ้านได้ไม่นาน ไฟหน้ารถสาดส่องไปตามอุโมงค์ต้นยาง ถนนเส้นนี้ เมืองตรัง ใครๆก็รู้ว่ามันมีอะไรแปลกๆ ตอนกลางวันมันก็แค่ถนนธรรมดาธรรมดา แต่พอตกกลางคืน มันเหมือนมีชีวิต ไฟถนนดับไปดวงหนึ่ง แล้วก็อีกดวง และอีกดวง ตอนนี้เหลือแค่ไฟหน้ารถที่พอจะส่องทางได้ สองข้างทางมืดสนิท ต้นยางสูงตระหง่านเหมือนยักษ์ที่จ้องมองอยู่ ความเร็วเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว เหมือนมีใครมาเหยียบคันเร่งให้ รถเริ่มสั่น สั่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมากก่อน เสียงเหมือนเสียงคนวิ่งตามมาข้างหลัง ในกระจกมองหลัง มีคนโบกมือ กลางทาง